ประวัติป๊อป ธนัญญา ศิรินิ่มนวลสกุล ป๊อป ธนัญญา ศิรินิ่มนวลสกุลเกิดวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2537 มีพี่น้องทั้งหมด 3 คน เธอเป็นลูกสาวคนเล็ก มีพี่ชายกับพี่สาว เธอจบระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ ระดับปริญญาตรีคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีอินเตอร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และ Imperial College London ซึ่งตอนเรียนเธอมีดีกรีเป็นจุฬาคทากรรุ่น 7 ในงานฟุตบอลประเพณีครั้งที่ 70 ผลงานละครเรื่องล่าสุดคือป่านางเสือ ด้านชีวิตในวงการบันเทิงป๊อป ธนัญญา นักแสดงสาวหน้าสวยที่พอคุ้นหน้าคุ้นตามาบ้างแล้ว เธอเคยผ่านผลงานละครเรื่องสิงหนะคะ ปมเสน่หา ละครเรื่องล่าสุดคือป่านางเสือ ด้านชีวิตส่วนตัวป๊อป ธนัญญา ตอนเรียนเธอเป็นสาวกิจกรรมตัวยงความสามารถพิเศษชอบเล่นเปียโน ว่ายน้ำ กิจกรรมยามว่างชอบดำน้ำ ส่วนอาหารจานโปรด ชอบกินยำแซลมอน มีไอดอลคือเคท มิดเดิลตัน ผลงานละครโทรทัศน์ซีรี่ย์ สิงหนาคะ ปมเสน่หา ป่านางเสือ